พยากรณ์อากาศประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนที่จะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกหนึ่งระลอกจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคกลางและภาคตะวันออกในวันพรุ่งนี้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็นและมีลมแรง ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาว ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมในบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง อันหนึ่ง พายุดิเปรสชันหรือพายุระดับสองในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไป และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งในประเทศเวียดนามตอนใต้ ในช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเปรสชัน และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชา ส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างและภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีลมแรง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยจะมีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน และตาก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศา ถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศา ถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เก้า องศาถึง สิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาถึง สามสิบ องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาถึง สิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศาถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมาก บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา ถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมาก บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศา ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าใคร อยากจะให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ